สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักของคุณครูแอน วันนี้คุณครูแอนจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องภูผาใน อี พี ที่สามกันค่ะ ใน อี พี นี้คุณครูแอนมีเพลงให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าจับปู นักเรียนเคยฟังกันไหมนะ ถ้าเคยฟังเนี่ยก็ร้องตามกันได้เลยนะคะแอบกระซิบบอกนะคะว่าเพลงจับปูเนี่ยจะเป็นเพลงที่สอนในเรื่องเกี่ยวกับการนับเลขค่ะ อือหือ ปากพี่แกแดงไปไหมคะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าจับปูมามาได้หนึ่งตัว หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยปูมันหนีบฉันต้องสั่นหัวฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวปูมันหนีบที่หัวแม่มือ หนึ่งสองสามสี่ห้าจับปูมามาเต้นระบำหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยปูมันหนีบฉันเลยไม่คำฉันจำฉันจำฉันจำปูมันทำฉันเจ็บ หนึ่งสองสามสี่ห้าจับปูมามาได้หนึ่งตัว หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยปูมันหนีบฉันต้องสั่นหัวฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวปูมันหนีบที่หัวแม่มือ หนึ่งสองสามสี่ห้าจับปูมามาใส่ในถุง หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยปูมันหนีบฉันต้องโดดพลุงเจ้าปูเจ้าปูจอมยุ่งต้องจับใส่ถุงทั้งสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าจับปูม มาได้หนึ่งตัว หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยปูมันหนีบฉันต้องสั่นหัว ฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวปูมันหนีบที่หัวแม่มือ หนึ่งสองสามสี่ห้าจับปูมามาใส่ในถุง หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยปูมันหนีบฉันต้องโดดพลุงเจ้าปูเจ้าปูจอมยุ่งต้องจับใส่ถุงทั้งสิบ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงจับปู คุณครูแอนแอบเห็นเด็กๆเนี่ยโยกตามเพลงกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเพลงกันนิดนึงนะคะว่าเพลงจับปูเนี่ยมีเนื้อเพลงอะไรบ้าง นักเรียนอ่านตามคุณครูแอนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับปูม้ามาได้หนึ่งตัว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปูมันหนีบฉันต้องสั่นหัว กลัวฉันกลัวฉันกลัว อ่า เพลงนี้ก็คือเป็นการสอนนับเลขใช่ไหมคะ หนึ่งถึงสิบ นั่นเอง เดี๋ยวคุณครูแอนขอทดสอบความรู้ในเรื่องของสระอา สระอี สระอู กับเด็กๆหน่อยนะคะ นักเรียนลองสังเกตซิว่าในเนื้อเพลงนี้มีคำใดบ้างคะที่ผสมกับสระอา สระอี สระอู คำแรกในบรรทัดแรกมีไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือคำว่า สาม นักเรียนสะกดตามคุณครูแอนนะคะ สออามอสาม สี่ สออีสี ไม้เอกสี่ ห้า หออาหา ไม้โทห้า ปู ปออูปู ม้า มออามา ไม้โทม้า มา มออามา หมดหรือยังคะเด็กๆ อ่า คำนี้ก็คือคำว่า ปู อีกเช่นเคยนะคะ ปออูปู หมดแล้วมั้ง ยังเหลืออีกหนึ่งคำค่ะ คำนี้คำว่า หนีบ หอนออีบอหนีบ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คุณครูแอนฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่สอง ข้อที่หกถึงเจ็ดนะคะ เป็นการทบทวนสระอา อี และอูค่ะ โดยแบบฝึกหัดข้อที่หก ให้นักเรียนเติมสระอูแล้วฝึกอ่านนะคะ และในแบบฝึกหัดข้อที่เจ็ด ให้นักเรียนเลือกคำที่มีสระเหมือนกัน เขียนลงในบ้านแล้วฝึกอ่านค่ะ เด็กๆต้องฝึกอ่านคำในกรอบสีฟ้าก่อนนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย มี ปู สี ดู ดี รู นำไปแยกให้ถูกนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอนก็เพิ่มเติมในเรื่องของมารยาทในการฟังนะคะเด็กๆ หนึ่ง ตั้งใจฟังและต้องมองผู้พูดด้วยนะคะ สอง ไม่คุยหรือเล่นขณะฟังผู้อื่นพูด สาม ไม่ส่งเสียงดังหรือทำความรำคาญให้ผู้อื่น สี่ ถ้าจะถามควรขออนุญาตก่อน หรือให้ผู้พูดหยุดพูดก่อน ไม่ควรถามขณะผู้พูดยังพูดไม่จบนะคะ เด็กๆคะ ลองดูสิคะ สามภาพนี้ ภาพไหนมีมารยาทในการฟังมากที่สุด เก่งจังเลยค่ะ ก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเอง ภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็นการที่คุณครูกำลังสอนนักเรียน แล้วนักเรียนก็ตั้งใจเรียน ตั้งใจฟัง ตั้งใจตอบคำถามใช่ไหมคะ ส่วนภาพที่สองเนี่ยเด็กๆเขาอยู่ในที่ไหนกันนะคะ ใช่แล้วเขาอยู่ในโรงภาพยนตร์หรือโรงหนังนั่นเองค่ะ เขามีไว้ทำอะไรคะ ก็มีไว้ดูหนังใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีคนคุยกัน หรือมีคนที่มีเสียมารยาทในการกินกินเสียงดังเนี่ย ก็คือว่าไม่มีมารยาทนั่นเองใช่ไหมคะ และภาพที่สามเนี่ย โอ้โห เป็นไงคะเด็กสองคนนี้ ตั้งใจเรียนไหมเอ่ย อืม ไม่ตั้งใจเลยใช่ไหมคะ มัวแต่คุยกันอยู่ข้างหลังห้อง ระวังจะเรียนไม่ทันเพื่อนนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูแอนจะพาเด็กๆ ไปอ่านเนื้อเรื่องภูผากันแล้วค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านตามคุณครูแอนกันเลยนะคะ ภูผา ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา พ่อ แม่ รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผา รักพ่อ แม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบก ใบบัว รักภูผา รักพ่อ รักแม่ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปฝึกอ่านกันนะคะ ในเนื้อเรื่องภูผา วันนี้คุณครูแอนมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าเพื่อนภูผา เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเพลงพร้อมๆกันนะคะ ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก
ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก
เด็กๆร้องตามคุณครูแอนเลยนะคะ
ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก
ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแอนก็ฝากให้เด็กๆกลับไปฝึกอ่านเนื้อเรื่องภูผากันบ่อยๆนะคะ เมื่ออ่านได้แล้วเนี่ยยิ่งเราอ่านบ่อยก็จะทำให้เราอ่านคล่องขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ครูแอนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่สี่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ